คุณรู้ไหมคะว่า วิกฤตและโอกาสมักจะมาเคาะประตูหน้าบ้านคุณพร้อมๆกันเสมอ แต่คำถามก็คือ คุณจะเลือกที่จะต้อนรับใคร คำกล่าวนี้ไม่ใช่คำกล่าวของครูเก๋หรอกค่ะ เป็นคำพูดของคุณขุนเขา วันนี้ครูเก๋มีโอกาสได้อ่านหนังสือของเขา และมีเรื่องราวที่รู้สึกว่าชื่นชอบ ก็เลยเอามาเล่าให้กับคุณทุกๆคนฟังนะคะ เป็นเรื่องของคนที่สามารถที่จะเจอทั้งโอกาสและก็ทั้งวิกฤตในชีวิตได้ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกทางไหน เขาเปรียบเทียบให้ฟังว่าคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกหลายๆคน ชีวิตก็ล้วนแต่เจอปัญหา เจอวิกฤต เจอเรื่องหงุดหงิดด้วยกันทั้งสิ้น แต่เพราะพวกเขาเจอเรื่องเหล่านั้นนั่นแหละค่ะ เขาเลยกลายเป็นคนรวยและคนประสบความสำเร็จ ด้วยการที่เขารู้จักที่จะเลือก ที่จะเปิดประตูต้อนรับโอกาส ไม่ใช่ต้อนรับวิกฤตค่ะ คุณรู้ไหมคะ ทุกปัญหาที่เกิดขึ้น มันจะทำให้คุณรู้วิธีในการแก้ไข และที่สำคัญมันกลับกลายเป็นโอกาสที่จะทำให้คุณสร้างรายได้ สร้างธุรกิจ เพราะก็เพราะที่ใดก็ตามที่มีปัญหา ที่นั่นย่อมต้องการที่จะมีเงินตรารออยู่เสมอ หมายความว่าถ้าคุณสามารถที่จะแก้ปัญหานั้นได้ คุณก็จะได้รับรายได้หรือว่าค่าตอบแทนจากเรื่องนั้นๆค่ะ เรามาฟังเรื่องที่คุณขุนเขาเล่าเอาไว้ เรื่องแรกกันเลยนะคะ เรื่องที่หนึ่งคือ วันหนึ่งในนครนิวยอร์ก คุณจอร์จ ออปเปอร์แมน เขากลับมาถึงบ้าน เขาเหนื่อยมากจากการที่เขาทำงานมาทั้งวัน เขาพบว่าคู่หมั้นสุดที่รักของเขาได้จากเขาไปแล้ว หมายความว่าทิ้งเขาไปนะคะ ไม่ได้จากแบบว่าไม่ได้จากแบบนั้น แล้วเธอก็เก็บข้าวของไปหมดเลย เหลือไว้ก็แค่แหวนหมั้นบนโต๊ะเพียงวงเดียว แต่เมื่อจอร์จจะเอาแหวนไปขาย เขาก็พบว่าทุกร้านกดราคาการซื้อขายต่ำมาก แม้ว่าตอนนั้นเขาจะหดหู่ แล้วจอร์จก็ไม่ได้ท้อแท้ค่ะ เขาเห็นโอกาสทันทีว่าผู้คนอีกมากมายน่าจะรู้สึกแย่เหมือนเขา ที่ไม่สามารถขายแหวนที่ตัวของตัวเองซื้อมาในราคาที่สมเหตุสมผลได้ เขาก็เลยตัดสินใจ ก่อตั้งบริษัท I Do Now I Don't ขึ้นมา ซึ่งเป็นธุรกิจที่เชื่อมโยงติดต่อกับผู้ขายที่อยากจะขายแหวน กับผู้ที่ต้องการซื้อมันโดยตรง คือไม่ต้องไปขายให้ร้านนะคะ ขายต่อให้กับคนที่ต้องการจะซื้อแหวนนั้นๆ ส่วนผู้ขายก็จะได้เงินมากกว่าขายให้กับทางร้าน ความเจ๋งของไอเดียนี้ก็คือ มันทำให้ธุรกิจของจอร์จสร้างรายได้มากถึงปีละ สามล้านดอลลาร์เลยทีเดียว และแน่นอนค่ะ ธุรกิจนี้เกิดจากความที่เขาโดนภรรยาทิ้ง เขาเกิดปัญหา เขาหงุดหงิด เขาไม่อยากจะอยู่ในโลกใบนี้ และที่สำคัญ เขาไม่อยากจะเห็นแหวนมั่นวงนั้น ต่อไปค่ะ เป็นเรื่องที่สอง เป็นเรื่องของแจ็คหม่า แจ็คหม่าเจอปัญหาที่ประเทศจีนไม่มีเว็บไซต์ซื้อขายออนไลน์ดีๆ เหมือนกับประเทศอื่นที่เขาพัฒนาแล้ว ซึ่งตอนนั้นจุดเริ่มต้นของการทำเว็บไซต์อาลีบาบา ได้รับการพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายมันก็เลยกลายให้แจ็คหม่าเป็นมหาเศรษฐีไงคะ เพราะตอนแรกเขาแค่หงุดหงิด เขาแค่รู้สึกประสบปัญหาที่ทำไมไม่มีเว็บไซต์ในเมืองจีนนะ นั่นแหละค่ะจุดเริ่มต้นนั้นทำให้เขาคิดที่จะทำเว็บไซต์ และมันทำให้เขาพัฒนามาเรื่อยๆจนร่ำรวย บนโลกนี้มีโอกาสอยู่เสมอ หากแต่คุณก็จะต้องรู้จักที่จะนำโอกาสนั้นมาแก้ปัญหาให้ผู้คน และมันก็จะทำให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จ เรื่องราวที่สาม สมัยที่เขาเป็นนักศึกษาเคลวินนะคะ ชื่อเคลวิน เขาเป็นคนที่มีเหงื่อไหลเยอะที่สุดตลอดเวลา โดยเฉพาะเวลาออกกำลังกาย เวลาเล่นกีฬา เวลาเล่นฟุตบอล มันเลยทำให้เขาตัวเปียกชุ่มอยู่ตลอดเวลา เขาก็รู้สึกหงุดหงิด รู้สึกว่ามันมีปัญหาเหลือเกินกับเหงื่อเนี่ย แล้วนั่นคือแรงบันดาลใจให้เขาคิดค้น ผ้าที่สามารถระบายเหงื่อ ระบายเหงื่อใครออกได้ ดีกว่าผ้าคอตตอนทั่วไป และเมื่อเขาทำประสบความสำเร็จ บริษัทของเขาก็ได้ขายเสื้อผ้ากีฬาค่ะ จากนั้นเคนวินก็เริ่มพัฒนาวัสดุ ทำการขยายตลาด และในที่สุดเขาก็มีมูลค่า สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากการที่เขาขายผ้าที่มันเริ่มจากการที่เขามีปัญหาเรื่องเหงื่อของเขาเองค่ะ บุคคลที่สี่ เป็นเรื่องราวของสตีฟ จ็อบส์ คุณเองก็รู้จักสตีฟ จ็อบส์ใช่ไหมคะ ตอนแรกเขาก็ประสบปัญหาทำให้หงุดหงิด เกี่ยวกับการที่เขาจะต้องกดข้ามเพลงเป็นสิบสิบเพลงในมือถือมือแทบหงิก เพราะเขาไม่สามารถที่จะเลือกเพลงที่เขาอยากจะฟังจากเครื่อง เอ็ม พี สาม ได้ นั่นมันก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของ iPod ค่ะ เครื่องเล่นเพลงรุ่นแรกของโลก ที่สามารถที่จะกดเลือกเพลงที่ตัวเองต้องการที่จะฟังได้ในทันที โดยไม่ต้องกดเลื่อนไปทีละเพลงทีละเพลงทีละเพลงเหมือนกับ เอ็ม พี สาม ทำให้สตีฟ จ็อบส์สามารถที่จะสร้างนวัตกรรมใหม่ขึ้นมา และนอกจากนั้นเขาก็พัฒนามาเรื่อยๆ จนกลายเป็นโทรศัพท์ที่สามารถที่จะเป็นที่รู้จักกันทั่วโลก นั่นก็คือ iPhone ซึ่งเป็นโทรศัพท์ไร้ปุ่มรุ่นแรกของโลก และต่อมาก็ได้เปลี่ยนโฉมหน้าทั้งโลก ให้กลายเป็นโลกแห่งเทคโนโลยีอันทันสมัยค่ะ ข้อ ห้า เมื่อย้อนไปปี สองพันสี่ จาเวต การิม และเพื่อนสนิทของเขาอีกสองคน ไม่สามารถที่จะค้นหาวิดีโอหลุดของเจเน็ต แจ็กสัน ตอนที่เธอกำลังร้องเพลงในขณะแข่งขันซูเปอร์โบว์ได้ ความหงุดหงิดนี้มันเป็นปัญหาที่เขาคิดว่าทำยังไงดีเขาถึงจะสามารถหาวิดีโอเหล่านี้และดูมันซ้ำๆได้ ทำให้เขากับเพื่อนๆตัดสินใจที่จะสร้างเว็บไซต์ขึ้นมา เว็บไซต์นั้นเอาไว้แชร์วิดีโอเพื่อจะได้แก้ปัญหาที่พวกเขาหงุดหงิดหรือแก้ปัญหาเรื่องที่เกิดขึ้น รู้ไหมคะ เว็บไซต์นั้นก็มีการตั้งชื่อให้มันมีชื่อว่า YouTube ค่ะ และคุณก็ได้รู้จักกันกับ YouTube มาจนปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะ เมื่อฟังมาถึงตรงนี้คุณคงเข้าใจแล้วว่าความหงุดหงิดมันเป็นโอกาสทางธุรกิจที่ดีที่สุดในโลก เนื่องจากว่าหลายๆคนเวลาเผชิญปัญหาต่างๆ เขาก็ต้องแก้ไขปัญหา และการแก้ไขปัญหากลับทำให้เขาสามารถที่จะสร้างรายได้ได้ ดังนั้นถ้าตอนนี้คุณกำลังเผชิญปัญหาอะไรอยู่ อย่าเพิ่งคิดว่ามันคือปัญหา คุณลองคิดก่อนว่าถ้าคุณแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ มันจะแก้ปัญหาให้ผู้คนยังไง และคุณจะสามารถสร้างรายได้ หรือว่าให้คุณค่าอะไรกับปัญหาที่คุณกำลังเจออยู่ อย่างน้อยที่สุดถึงมันไม่ได้ทำให้คุณเกิดรายได้ แต่มันก็จะทำให้คุณได้รับบทเรียน คุณจะไม่ทำผิดพลาดในเรื่องเดิมซ้ำๆ อย่างน้อยมันก็เป็นประสบการณ์ที่ดี คุณขุนเขายังทิ้งท้ายด้วยนะคะว่า เงินตราจะหลั่งไหลมาตามความใหญ่ของปัญหาที่คุณสามารถแก้ไขได้ โอ้โห ถ้าคุณสนใจอยากจะอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม หนังสือเล่มนี้ชื่อหนังสือสมองทองคำนะคะ ของคุณขุนเขา อ่านเพลินมากๆเลยค่ะ และถ้ามีเรื่องอะไรที่น่าสนใจครูเก๋จะเอามาเล่าให้คุณฟังอีก ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชื่นชอบ แล้วก็ติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชัน ถ้าสนใจหนังสือหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ